โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาเกี่ยวกับปลานะครับ พอดีผมซื้อปลาออสการ์มาใหม่เลยนะครับ2ตัวก็คือคู่มันคู่นี้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นออสการ์ลายเสือนะ มีดำตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งจะไม่ค่อยดำมากนะฮะ ผมซื้อมาเป็นไซส์ขนาด1นิ้วเศษนะครับ นิ้วกับนิดๆนะครับ ความยาวหัวถึงหางนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้ กลางเดือนเมษายนนะครับ วันที่ 22 เดี๋ยวผมจะขุนมันไปนะครับ ตอนนี้ ผมใส่อยู่ในตู้ขุนนะครับ ตู้ที่เตรียมปลาเนี่ย เพื่อให้เติบโตมากพอสมควรที่จะไปอยู่ตู้ใหญ่นะครับ ผมมีตู้ใหญ่อยู่เดี๋ยวค่อย จะทำเป็นตู้ปลากินเนื้อนะครับ หรือฝรั่งเขาจะเรียกว่า Monster Fish นะครับ Monster Fish นี่ก็คือเป็นปลาพวกประเภทปลาโหดปลากินเนื้อนะครับ เพื่อนๆ ก็จะมีปลาออสการ์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ผมก็กำลังชื่นชอบพอดีดูต่างประเทศเยอะเลยเพื่อนๆ แล้วก็ไปเจอมาก็เลยซื้อกลับบ้านมานะครับ เห็นไหมน้องก็สีสวยนะครับ เพื่อนๆ เลือกมาประมาณนี้ น่าจะสวยสุดในตู้เขาแล้วล่ะที่ร้านนะครับ จริงๆผมจะไปซื้อตัวใหญ่ที่ฟาร์มก็ได้นะ แต่ว่าผม อยากเลี้ยงมันนะครับตั้งแต่เด็กๆ เดี๋ยวลองดูเพื่อนๆว่าโตมาจะสวยไหมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ 1 เดือนต่อไปอาทิตย์ต่อไปอะไรประมาณนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค สวัสดีก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ มีจังหวะได้เข้ามาที่ตลาดแกนอยุธยานะครับเดี๋ยวจะแวะไปดูที่ ตลาดปลานะครับ ตลาดขายปลาโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ เพื่อจะได้อะไรกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ ปลาดุกแพนด้า อันนี้ออสการ์ ตัวอยากได้ตัวใหญ่ๆอยู่ไม่มีขาย เอาไหม ให้เขาซื้อไหม เอาเลย มาดูมาดูมาดู
เลี้ยงที่ไหน
มาดูใกล้
เลี้ยงที่ไหน
ๆนี่ออสการ์ลายเสือ ถึงแล้วเดี๋ยวไปดูตู้กัน นี่นะนี่นะนี่นะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปอยู่ตู้นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังเด็กอยู่ยังเล็กไป เดี๋ยวลงไปไอหานี่กินแน่นอนนะครับ